อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมวันนี้
ทำไมอ่ะ
<laughs> หน้าแปลกๆอ่ะเพิ่งตื่นเหรอ
ค่ะแล้วปิดไฟ
อะไรคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม คือท่านผู้ชมได้เห็นโฆษณา COPP BALLS ของเด็กจิ๋วยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
อืม แล้วมันไม่ใช่ขอบธรรมดาด้วยนะคะมันเป็น COPP BALLS ค่ะมันจะเป็นรูปลีลีค่ะเหมือน
นี่เป็นผลงานโฆษณาทางทีวีชิ้นแรกของน้องพริมนะคะ
เนี่ย อืม
กับคุณแม่ด้วยคือคนที่อยู่กับน้องพริมในโฆษณา
อืม
ผู้หญิงคนนั้นอ้วนๆนะคะ
อืม
คือแม่เองนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วมันบอกว่ามี
ไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
ป้าจำไม่ได้ป้าไม่
โฮเกลียนด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันมีโฮเกลียนซึ่งโฮเกลียน
โฮเกรนอะไรอ่ะ โฮเกรนอุ้ย
อะไร
กินเข้าไปแล้วจะเกลียนมั้งคะ
นี่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อ่ะก็คือ COPP BALLS ที่น้องพิมโฆษณาเขาส่งมาให้
แม่คืออร่อยมากเลยค่ะเด็กจิ๋วกินขอบเบาแทนชาทุกเช้าเลยค่ะ
เขากินแล้ว นี่อันนี้จะเป็นแบบถุงใหญ่มีสิบเราก็เอาอันเดียวพอค่ะอันนี้มีเยอะนะคะเสร็จแล้วก็มีอีกอันนึงค่ะ
อื ม อ
เดี๋ยวแม่เอาใส่มาเปิดกันค่ะ
ืม เฮ้ยเคมูแย่แล้วเขาบอกเก็บไว้ในที่ร่มเราไม่ได้กางร่มให้มันอ่ะจะเสียไหมอ่ะ
ทำไมคะ ตลกแล้วเก็บไว้ในที่ร่มก็คือไม่โดนแดดอ๋อ อันนี้ห่อเล็กนี่เป็นแบบห่อเล็ก
เป็นแบบฮอเล็ก
อันนี้เป็นแบบห่อ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ใหญ่
ป๊อปบอลอร่อยแบบอร่อยจนน้ำตาไหลเลยอ่ะแบบ
ต่างกัน ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แบบ มัน
คือ
โปรโมทเต็มที่โปรโมทเต็มที่
กระเด็นแบบ กัดเข้าไปแล้วแบบ
โปรโมท นี่คือถ้า
ช็อกโกแลตพุ่งแบบ
นี่คือเป็นพรีเซนเตอร์ไง
แบบอร่อยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
พอ
เออโปรโมทให้เขาเต็มที่เลยนี่ก็คือ
เออขอกี่บาทแคมูลรู้ไหม
ห่อโหแย่แล้วค่ะอันนี้เขาส่งมาให้เราเราเลยไม่ได้รู้ว่ามันกี่บาท
คือจริงๆมันกรอบชาแบบกัดเข้าไปนี่คือแบบ
นี่ไง
ฟูกรอ
มันเป็นถุงซิปล็อกสมมุติว่าถ้ากินไม่หมดเราก็ซิปล็อกไว้กิน
บ
COPP BALLS เป็นอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียนเกือบทุกวันเลย
ไม่ได้กินอาหารเช้ากินทั้งวันเลย
กินทั้งวันเลยเออใช่กินเป็นขนมด้วย
มันจะเป็นเหมือนลูก
มันมันไม่กลมนะคะ
ลูกฮอกกี้อ่ะไม่ใช่ลูกอะไร
ไม่ทอกกี้
ลูกอะไรนะ
ไม่รู้จัก
ลูกลักบี้
ลักบี้
อ่าอ่าเทนมลงไป
จะได้
ทำไมคะ
ตัวขึ้นแบบนี้มัน ธรรมดาเกินไปค่ะ
ทำไมอ่ะ แล้วหนูจะทำไงคะ อ๋อเหมือนที่กินในรถตอนเช้า
สามารถเทก็ได้สามารถกินแบบนี้ก็ได
หรือว่าถ้าเกิดตอนเช้าไปโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วเราแบบว่าอย่างน้องพริมอย่างเงี้ยเอาใส่ถ้วยไปมันจะลำบากเขาก็เอา
้ อืม
COPP BALLS ใส่ปากแล้วดูดนมตามด้วย
สามารถกินแบบนี้ก็ได้นะคะ
เอาไปผสมกันในปาก อ่ะอย่างนี้อ่ะ
กินแบบนี้ก็ได้ จริงๆจะพิสูจน์ให้ดูค่ะว่ามันอร่อยจริงๆ อืม
นี่จะบอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็เลยมา present
กรอบฉ่ามากค่ะ
มา present สุดฤทธิ์แม่จะบอกว่ามันอร่อยจริงเพราะว่าเขาไม่หวานมากเกินไป มีคนถามแม่มาเยอะมากเลยเรื่องของการโฆษณาที่ผ่านมา เรื่องโฆษณาที่เราไปถ่ายไง
ว่าคนคนนั้นคือใคร
ถามว่าอะไรคะ
คนนั้นน่ะ ที่ถ่ายกับน้องพิมพ์เด็กจิ๋วคือใครคะผู้หญิงคนนั้นน่ะ คนนี้เออมีมีคนจำได้บ้างบางคนก็ไม่รู้มีแม่แม่เพื่อนพิมพ์หลายคนถามว่าใช่พี่กวางไหมคะ
แคมูลไง เพื่อนหนูก็ถามถามว่าใครเป็นยูทูบเบอร์ใครพี่ซอสเหรอ
ถามว่า เฮ้ยตลกแล้วพี่ท็อปเลยอ้วนขนาดนี้พี่ท็อปตัวครึ่งเดียวของแม่นี่ ผู้กำกับบอกว่าบอกช่างแต่งหน้าว่าเอาบางๆอ่อนๆเลยนะเพราะว่าปกติคุณแม่เขาไม่แต่งหน้าไงเอาแบบว่ามันจะได้เหมือนคุณแม่ที่สุด คือแม่ก็เข้าใจว่าบางๆโอ้โหพี่ช่างแต่งหน้านี่มาเลยค่ะมี plate plate เขาเรียก plate ใช่ไหมเป็นแผ่นที่เขาเอาสีรองพื้นอะ
อ๋อสี
มาผสมปับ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 แล้วแปรงอะเหมือนแปรงระบายพู่กันนี้เลยทาลงบนใบหน้า คือต้องต้องเข้าใจนิดนึงว่าแม่ไม่ไม่แต่งหน้าเลยแป้งไม่ทาหน้าสดมากต้องเอาไอเนี่ย
ปตาบอง
เออตอนแรกขนตาปลอมมาติดก่อนแล้วก็ทาอายไลเนอร์ทั้งอายไลเนอร์นี่คือน้ำตาไหลตลอดเวลาเลยผู้กำกับบอกอ่ะเสร็จแล้วมาถ่ายรูป fitting ก่อนว่าจะทำยังไงปรากฏผู้กำกับบอกคุณแม่เป็นอะไรครับ
อืม
ทำไมไม่ลืมตาลืมคุณแม่ลืมตาบอกลืมไม่ได้ครับมันลืมได้แค่นี้ขนตามาผู้กำกับเลยดีใจมากเพราะผู้กำกับบอกว่าอะไรไหมเอาขนตาออกเลยเอาขนตาปลอมออกแอบดีใจเอาออกปุ๊บเลยลืมตาได้ค่ะคือถ่ายทั้งวันแล้วตอนเล่นเล่นใหญ่มากนะคะไหนที่เขาบอกว่าโอ้โหทำหน้าไง ทำกินแล้วก็ ทำโอ้โหขอบบอลมาโอ้โหต้องทำแบบทำหน้าใหญ่มากแต่มันออกแวบเดียวแล้วมันมีเม็ดขอบบอลมาบังหน้าแม่ด้วย แม่อุตส่าห์เล่นใหญ่มากเลยอ่ะที่มันจะมีฉากหนึ่งใช่ไหม
แม่เขาบองมาบังหน้า
จริงคือ คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เราทำทำคัพเค้กกันแล้วขอบบอลขอบบอลมันพุ่งเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็แบบโอ้โหตามอ่ะแล้วผู้กำกับบอกว่าต้องแบบโอ้โหแล้วเล่นใหญ่จำได้ไหมพอแม่ก็โอ้โหแล้วอ่ะแล้วแม่ไปดูในคลิปไอ้ในโฆษณา
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะเม็ดมันแบบ หรือเราอาจจะทำหน้าน่าเกลียดไปคนที่ทำกราฟิกเขาเลยเอาเม็ดอะมาบัง เห็นเห็นแต่หน้าพิมพ์ชัด คือถ่ายตั้งแต่ฉาก outdoor ที่นั่งกินกันข้างนอกนั่งกินขนมแล้วพิมพ์ที่พิมพ์ยิ้มแล้วก็ทำกินกินอย่างนั้นอะถ่ายนานมากเลยนะแล้วเวลาไปนั่งถ่ายเขาจะมีแสงไม่ใช่ไฟแบบที่บ้านเราหนึ่งดวงสองดวงอะไรอย่างนี้นะเป็นไฟแบบอลังการอะ
อืม
ร้อนแรงเท่าพระอาทิตย์เลยอะ
ร้อนมาก
ร้อนเท่าพระอาทิตย์ไหม
อืม
คือพอเปิดปุ๊บนี่คือสะดุ้งอะเหมือนแบบมันมีอะไรมาลวกหลังเราอะร้อนมากอะที่เราวัน
ป้าสงสารคนนี้มากเลยคนที่ทำช็อกโกแลตปั่นนะ
คือคือวันนั้นอากาศมันก็ร้อนแล้วไฟมันก็ร้อนมากแล้วบนโต๊ะอ่ะมันจะต้องมี prop เขาเรียก prop มีเป็นแบบช็อกโกแลตปั่นแล้วเอา COPP BALLS มาเรียงไออันที่เป็นช็อกโกแลตมันละลายแล้วละลายอีกนะน้อง
มีวิปครีมนะละลาย
เออแล้วเขาต้องบีบวิปครีมแล้วเอาเอาขอบมาแปะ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 ปั่นเสร็จแล้วเอามาใส่เลยใช่ไหมพอมานั่งกันผมก็ไม่ได้อ่ะขยับขยับจนมันละลายแล้วน้องเขาก็มาโอ้ยช่วยแบบประคับประคองให้ในที่สุดพุ่มกับบอกว่าไม่ใช้แล้ว สงสารมากเลยอ่ะ การทำโฆษณาหนึ่งชิ้น เล็กๆอย่างของเราเนี่ยถือว่าเล็กๆเนาะสั้นๆมันยากลำบากมากเลยนะคะนี่คนที่เขาทำแบบอลังการกว่านี้หรือยาวกว่านี้นี่สงสัยนี่เราถ่ายกันกี่วันคะ
เป็นปีค่ะ
โอ้โหนี่กินนี่ก็กินไม่สนใจใครเลย
นี่เรียนลอยแล้ว กินเบาๆหน่อยค่ะเด็กจิ๋วกินเบาๆหน่อยค่ะ
เบาๆเบาๆค่ะเบาๆเบาๆทีมเขาเก่งมากเลยนะคะทีมทีมที่ทำโฆษณาเนี่ยคือ เขาจะเซตว่าเป็นเหมือนฉากตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแบบเราอยู่ในห้องกันเนี่ยแล้วเขาเอาไฟดวงโตมากแล้วมีนั่งร้านอยู่นอกบ้านอะแล้วสาดเข้ามาแสงสวยมากเลยอะค่ะ COPP BALLS วิตามินรวมแร่ธาตุสิบชนิดเลยรสช็อกโกแลตอ่ะยี่ห้อยูโรเป็นอาหารเช้า
ยูโร
COPP BALLS รูปรักบี้นะ
อ่าลักบี้เดสกา
รักบี้รักบี้เป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่รักบี้บี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเยอะไปไหมคะไอถุงนึงนี่เขาว่าให้กินหลายๆครั้งนะคะ
โอ้ยถูกสิบลองเนี่ยเจียวกินคนเดียวหมดเหรอ
ยังไม่หมดเลยครึ่งนึงประมาณครึ่งนึงค่ะพอก่อนนะคะจะเยอะไปแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ รับคำท้านะคะว่าเราจะสามารถกิน COPP BALLS ได้กี่เม็ดในหนึ่งคำ
ดูนะ
อือฮึ
ฮะใครท้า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 
อะไร ใครท้า ป๋าเนี่ยแหละค่ะท้ารับ
ป้าป้าท้านะครับบอกก่อนนะสรีระเด็กจิ๋วนี่ปากเล็กมาก
ปากเขาเล็กอืม
ปากเล็กเท่ารูเข็มเลยอ่ะ
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวสิอย่าพึ่งสิลูกนี่อันนี้มีอยู่ยี่สิบเม็ดเริ่มที่ยี่สิบเม็ดก่อนแล้วแม่เอาใส่ปากหนูหนูอย่าเคี้ยวนะให้ดูว่าปากหนูรับได้ COPP BALLS ได้กี่เม็ดอ้าปาก
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่งเคี้ยวนะ อ่ะใส่ไปหลายๆเม็ดเลยอ่ะ อย่าหัวเราะสิเดี๋ยวสำลักอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะเดี๋ยวสำลัก หมดแล้วยี่สิบเม็ดหมดแล้ว
ได้ไหม ได้อีกไหม
ไม่ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเต็มกระพุ้งแก้มไปหมดไม่เดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวเขาออกเคี้ยวได้ไหมเอาตายแล้ว
ได้อีก เด็กจิ๋ว
ตกลงไม่สำเร็จนะคะยี่สิบเม็ดกินไม่หมดคือไม่สามารถงับลงไปเคี้ยวได้ตอนแรกป๊ากะว่าต้องได้มากกว่านี้แน่ๆเลย
แต่ว่าถ้าร้อยเมตรนะ
ใช่
เดี๋ยว